เมื่อฉันอยากจะดู
สวัสดีค่ะพบกับช่องวันวันทูซีอีกเช่นเคยนะคะ เพลงนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีแฟนคลับขอมาแบบว่า พี่ขอเพลง MOON อีกหน่อยอะไรเงี้ย เราเองก็ ไม่ได้ทำของวงหรือของศิลปินท่านนี้นะ ตอนนั้นเราทำเพราะอะไรวะ สักอย่างหนึ่งนี่แหละ เหมือนแฟนคลับขอมาเนาะแต่เราก็ไม่ได้ติดตามไม่ได้ไอ้นั่นเนาะไม่รู้ว่าเขาออกเพลงอะไรมาอะไรประมาณนั้น โอเค เพลงนี้น่าจะเป็นเพลงล่าสุดของ MOON นะคะ อือฮึนะ เพลงนี้มีชื่อว่าฉันไม่อยากมีหรอกหัวใจนะจ๊ะ โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามารับชมรับฟังกันเลยนะคะ ใช่ไหมวะ
เมื่อแสงอาทิตย์ดับลง ดวงดาวจะทอดขึ้นฟ้า เพราะพิษคำคน มันร้องจนไม่มีน้ำตา อาจเพราะว่ารักหมดไป ทุกอย่างจึงไร้ความหมายไม่ยอมรับว่าเขาหมดใจ ฝันสุดท้ายพังทลายไม่ต้องฟังลบกลบเกลื่อนแสงทำเป็นว่าใจด้านชา และภาพที่ลบไม่เลือนหายไปจากใจฉัน ฉันอาจไม่เก่งเรื่องใช้สมองคงเป็นเพราะหัวใจฉันมีแต่เธอรู้ว่าต้องเจ็บแบบนี้ฉันไม่อยากมีหรอกหัวใจ อาจเพราะว่ารักหมดไป ทุกอย่างจึงไร้ความหมายไม่ยอมรับว่าเขาหมดใจ ฝันสุดท้ายพังทลายหมดคำพูดว่าใจมันด้านชา ไม่อยากรับรู้เรื่องที่ผ่านมา ลืมไม่ไหว บอกกับตัวเองต้องลืมให้ได้ความรักอาจเพราะว่ารักหมดไป ทุกอย่างจึงไร้ความหมายไม่ยอมรับว่าเขาหมดใจ ฝันสุดท้ายพังทลาย
อ้าว
Pulling at the bed, trying to get up in the way. Fuck, cause I won't suck, man. What can I say? And a motherfucker wanna be dead. I had to be fake, locked up myself in a cage. Fuck that. Running in the mess, black cold on my chest. I'd rather be dead. Just put me in the grave. Put me in the grave. Put me in the grave.
อืม
อาจเป็นเพราะรักเกินไปอาจเป็นเพราะฉันอ่อนไหวเธอต้องฝืนแน่แน่ทรมานได้ไหมทำไมเธอไม่ต้องพูดบอกฉันมันคนไม่ดีให้ทางใครเขาก็ดูออกใจแต่มันไม่มีส่วนฉันมีได้แค่นี้ ไม่พอใจเธอสักที
โอ้
ฉันไม่อยากมีหรอกหัวใจ อาจเพราะรักหมดไป ทุกอย่างจึงไร้ความหมายไม่ยอมรับว่าเขาหมดใจ ฝันสุดท้ายพังทลายหมดคำพูดว่าใจมันด้านชา ไม่อยากรับรู้เรื่องที่ผ่านมา ลืมไม่ไหว บอกกับตัวเองต้องลืมให้ได้ความรัก
อืม อ่ะโอเคเพลงนี้นะก็ฉันไม่อยากมีหรอกหัวใจนะคะของ MOON อ่ะโอเค คือ ตอนที่เห็น MV เนี้ยฉันไม่อยากมีหรอกหัวใจ คิดในใจไว้ว่า ใช่คนเดียวกันกับที่ฉันทำ react ไปหรือเปล่าวะทำไมเอ๊ะ รอบนั้นเหมือนจำได้คลับคล้ายคลับคาว่าเขามันจะเป็นการแต่งตัวของเขามีความเป็น hip นิดนิดฮิปฮอปอะไรเงี้ยแบบหมวก อะไรเงี้ยเสื้อ oversize อะไรเงี้ยก็เลยแบบ คนเดียวกันปะวะ อะไรแบบนี้นะ อันนี้แค่คิดในใจนะ แต่แบบว่าตั้งแต่ดู MV ไม่ใช่ดู MV สิฟังเพลงนี้นะ มันทำให้คิดถึงเพลงวงดนตรีร็อกในอดีตของไทยเราอะ
Okay.
อันนี้ก็บอกตามตรงเลยนะว่าแบบแนวดนตรีสายเนี้ย ไม่ค่อยได้เห็น ในปัจจุบันเนี้ย ก็ ถือว่าเป็นอีกอันนึงที่รู้สึกว่ามันทำให้เราพอเพลงนี้ฟังเพลงนี้แล้วมันทำให้เราฉุกคิดถึงว่ายุคสมัยก่อนเราเคยอินกับแบบนี้นะเว้ย feel ไอน้ำเปล่า feel แบบ Tattoo Color feel แบบดนตรีแบบแบบดนตรีแนวนี้อะแต่ในขณะเดียวกัน ศิลปินชื่อ MOON ใช่ไหม ศิลปินชื่อ MOON เนี่ยคือเขาทำให้เราประหลาดใจตรงหนึ่งก็คือใน part ร้องเขามีวากแล้วก็มีแรปด้วยส่วนตัวเราคิดว่ามันน่าจะยากมากในการที่แบบร้องให้เร็วแล้วมีความเดือดในดนตรีอ่ะมันคือ part นี้ที่เราคิดว่ามันดูยากอ่ะในขณะที่มันมีความเดือดทั้งตัวอารมณ์ในการร้องดนตรีแล้วก็การร้องให้เร็วอ่ะมันจนเหมือนว่าแรปด้วยอ่ะก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย part นี้ดูยากนะในความรู้สึกเรานะคะ
Pulling out the bed, trying to get up in the way, fuck, cause I won't suck, man. What can I say? And the motherfucker wanna be dead, I here to be fake.
มันเป็นท่อนที่แบบ ร้องเร็วอ่ะซึ่งต่างประเทศเนาะเขาก็ทำกันเป็นเรื่องมันก็เป็นปกติเป็นแนวสไตล์แนวร็อกก็แหละแต่แบบ คือเข้าใจความรู้สึกของเรา ไหมว่าแบบไม่ค่อยเห็นในปัจจุบันแนวแบบเนี้ยแนวร็อกแบบ เนี้ยที่เห็นที่เป็นกระแสกันก็ นั่นแหละแต่อันนี้คือมันคืออีกขั้นหนึ่งอ่ะของการวากเลยอ่ะมันทั้งวากทั้งร้องอ่ะ ชอบดนตรีมากดนตรีมีความโหวงมากดนตรีมันให้ความรู้สึกโหวงในจิตใจอ่ะ มันเป็นโหวงโหวงแบบ จังหวะอย่างเงี้ยไม่รู้นะแล้วแต่คนจะรู้สึกกับการฟังเพลง นะแต่แบบสำหรับเรารู้สึกว่าดนตรีมันจะมี part หนึ่งที่มันรู้สึกแบบ มันทำให้เราโหวง <laughs> ไม่รู้ว่าจะ get ไหมนะแต่ว่านั่นแหละเดี๋ยวจะทิ้งเพลงตัวเพลงนี้ไว้ให้นะเพลงล่าสุดของเขาเพลงฉันไม่อยากมีหรอกหัวใจนะคะแล้วก็ตัวช่อง MOON ไว้ให้นะเผื่อใครสนใจ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ไปติดตามแล้วก็ไปเสพผลงานของเขานะคะ ก็ความพูดของเรามันเป็นความคิดเห็นของเราแค่คนเดียวนะคะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวเป็นความรู้สึกหลังฟังเป็นแบบ เอฟเฟกต์จินตนาการของเราเองนะมันไม่ได้ อาจจะไม่ได้แบบตรงใจบางคนหรือ เหมือนพูดเพ้อเจ้อนะ แต่ก็ มันเป็นความคิดเห็นของเราแหละ แค่นั้นเลย แล้วก็ถ้ามีข้อคิดเห็นต่างจากที่เราคิดหรือข้อมูลเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์บอกได้แบบเป็นเกร็ดความรู้หรืออะไรอย่างเงี้ย สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ เป็น เขาเรียกอะไรคอมเมนต์อย่างสุภาพนะคะ แล้วก็ถ้ามีคำหยาบก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ พบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ